สลากดิจิทัล งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 ขอแสดงความยินดี แตกคนเดียว 11 ใบ รับไปเต็มๆ 66 ล้านบาท ผลการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 ซึ่งรางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 557990 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 412346 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 778961 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 14 โดยล่าสุด Facebook กรุงไทยแคร์ได้มีรายงานว่าสลากดิจิทัล งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 เลขสลากรางวัลที่ 1 557990 มีคนถูกรางวัลรวม 22 ใบ 132 ล้านบาท โดยถูก 1 ใบจำนวน 11 คน และถูก 11 ใบจำนวน 1 คน รับไปเต็มๆ 66 ล้านบาท